คือมีลูกค้าท่านหนึ่งเช้ามาทักไลน์น้องคะขอบคุณนะที่คืน14ให้พี่อีกครั้งหนึ่งพี่เหมือนมีความสุขมากๆจนไม่เคยมีความสุขขนาดนี้มาก่อน เหมาะกับทุกเพศเลยเพศหญิงนะคะจะช่วยในเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์กังวลเรื่องน้องสาวไม่กระชับหรือว่าตกขาวแล้วมีกลิ่นอับก็สามารถช่วยได้ค่ะในเรื่องของผู้ชายก็สามารถช่วยได้ปลุกให้นกเขาขันขยันทำการบ้านอสุจิแข็งแรงก็สามารถช่วยได้ค่ะรวมถึงผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องทวารหนักไม่สามารถกั้นอุจจาระได้ก็สามารถช่วยให้มีความกระชับขึ้นได้และในกลุ่มของ LGBTQ ก็สามารถช่วยให้ด้านหลังเนี่ยมีความกระชับมากขึ้นแล้วก็สนุกกับการมีเพศสัมพันธ์มากขึ้นค่ะ การทำงานของเครื่องคือเป็นเครื่องที่สร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้าขึ้นมาค่ะตัวสนามแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมีประโยชน์ในการที่จะช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อมีการหดตัวพอหดตัวปุ๊บในบริเวณต่างๆค่ะก็จะกระชับขึ้นไม่ว่าจะเป็นแขนขาหรือว่าช่องคลอดก็สามารถทำให้กระชับขึ้นได้ค่ะ ผลการตอบรับของเครื่องนี้ดีมากเพราะว่าลูกค้ามาทำแล้วชอบมาก 1. ไม่กังวลเรื่องของการติดเชื้อทำปุ๊บสามารถมีเพศสัมพันธ์ได้เลยด้วยทำให้ลูกค้ามีความชอบแล้วก็กลับมาทำ